슛! 크게! สวัสดีค่ะ เด็กๆ กลับมาพบกับครูซูอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูซูจะมาสอนท่าเตะ Front Kick เด็กๆ อยากเรียนกันแล้วยังคะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ก่อนออกกำลังกายหรือทำการฝึกซ้อมอย่าลืมยืดเหยียดร่างกายด้วยนะคะ
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนท่าเตะ Front Kick เราต้องมารู้จักการตั้งการ์ดก่อน เดี๋ยวครูจะสั่งว่า 판치기 준비 하나 แล้วนักเรียนต้องกล่าวคำว่า เอี้ย พร้อมกับถอยเท้าขวาไปข้างหลัง แล้วมือของเรายกขึ้นมาตั้งการ์ด ตัวอย่างนะคะ 판치기 준비 하나 เอี้ย หนึ่งเลย ยกเท้าขวาของเราขึ้นมา พร้อมกับเปิดจมูกเท้า จมูกเท้าของเราอยู่ตรงไหน จมูกเท้า ส่วนนี้เขาเรียกว่าจมูกเท้า เอาใหม่อีกครั้งนะคะ หนึ่ง ยกเท้าของเราตรงๆ พร้อมกับเปิดจมูกเท้า สอง เตะ สาม สแนปกลับมา สี่ วางหลัง พร้อมกับกระแทกหมัด แล้วกล่าวคำว่า เอี้ย ตัวอย่าง 하나 เอี้ย 둘 เอี้ย 그만 เดี๋ยวครูสั่งแล้วเด็กๆ ทำตามครูนะคะ 판치기 준비 하나 เอี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เอี้ย เดี๋ยวเราจะทำแบบเร็วๆ นะคะ 하나 เอี้ย 둘 เอี้ย 셋 เอี้ย 넷 เอี้ย 다섯 เอี้ย 여섯 เอี้ย
일곱, 예!
여덟 เอี้ย 아홉 เอีย โย เอีย ต่อไปเดี๋ยวเราจะเตะฝั่งซ้ายนะคะ 판치기 준비 하나 เอีย เหมือนเดิมเลย 1. ยกเท้าขึ้นมาตรงๆ พร้อมกับเปิดจมูกเท้า 2. เตะ 3. สแนปกลับมา 4. วาง พร้อมกันแทกหมัด เอีย 하나 เอีย 둘 เอีย 셋 เอีย 넷 เอีย 다섯 เอีย 여섯 เอีย
일곱, เอีย
여덟 เอีย 아홉 เอีย 열 เอีย เป็นยังไงกันบ้างคะท่าที่ครูซูสอน ยากไหมคะ ยังไงเด็กๆอย่าลืมฝึกซ้อม และทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วถ่ายคลิปส่งมาให้ครูซูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ชุดแค่นี้